น้ำเต้าหู้นี้อาจจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยนะฮะเพื่อนๆรวมถึงเอกาด้วยเนาะเอกาชอบมากเลยนะฮะเพราะว่ามันทำง่ายส่วนผสมไม่เยอะไม่แพงด้วยนะฮะและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือคุณประโยชน์อันมากมายมหาศาลของน้ำเต้าหู้ซึ่งมาจากถั่วเหลืองเม็ดเล็กๆนี่แหละฮะวันนี้เรามาทำความรู้จักคุณประโยชน์อันมากมายของน้ำเต้าหู้กันนะฮะแล้วก็วันนี้เอกาจะมาแชร์ ลักษณะของน้ำเต้าหู้ที่มีคุณภาพเนาะว่ามีลักษณะยังไงนะฮะ การดื่มน้ำเต้าหู้เป็นประจำนั้นช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะฮะเพื่อนๆ เนื่องจากมีไขมันไม่อิ่มตัวนะฮะซึ่งดีกับเส้นเลือดของเรานะฮะนอกจากนี้ยังช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่ามีน้ำตาลน้อยมากเมื่อเทียบกับนมวัวนะฮะอีกทั้งยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ดีสำหรับผู้หญิงเนาะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะฮะช่วยให้ผิวพรรณ ผ่องใสช่วยให้ระบบฮอร์โมนดีนะฮะ
น้ำเต้าหู้ยัง
อารมณ์ดีด้วยเนาะช่วยดูแลปกป้องเส้นเลือดของเรานะฮะช่วยให้เส้นเลือดของเรานั้นแข็งแรงเนื่องจากมีโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เนาะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย มากไปกว่านั้นเนี่ยน้ำเต้าหู้ก็ยังมีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนนะฮะเนื่องจากมีแคลเซียมที่สูงมากพอๆกับนมวัวกันเลยทีเดียวแล้วก็มีไขมันต่ำน้ำตาลต่ำด้วยเนาะ นอกจากนี้ยังช่วยให้สุขภาพจิตดีด้วยนะฮะ แล้วก็มีเส้นใยไฟเบอร์สูง ช่วยดูดซับน้ำตาลช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยนะฮะเพื่อนถ้าดื่มบ่อยๆจากนี้นมถั่วเหลืองยังเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่แพ้นมวัวนะฮะหรือแพ้
นอก
น้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวเนาะหรือ lactose intolerance นะฮะ ก็ดื่มนมถั่วเหลืองแทนก็จะได้ทั้งโปรตีนที่สูงแคลเซียมที่สูงเทียบเท่านมวัวแล้วก็น้ำตาลไขมันต่ำนะฮะไฟเบอร์สูงด้วยช่วยดูดซับน้ำตาลไขมันออกจากร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ด้วยนะเพื่อนๆนี่นมถั่วเหลืองคุณภาพดีจะต้องทิ้งให้เดือดติดต่อกันอย่างน้อย15นาทีนะฮะไม่ใช่พอเริ่มเดือดก็ปิดฝาเอาปิดไฟแบบนั้นไม่ใช่นะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ นี่ไปลองทำทานกันดูนะฮะทำง่ายมากๆเลย ถ้าจริงๆจะทานจืดได้จะดีมากเลยนะฮะ แต่เอกาชอบตัดหวานด้วยน้ำผึ้งเนาะจะได้มีความอรรถรสในการดื่มนะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วฮะบาย